โอบนิธินะคะ Face of sasi Loose Powder นะขอเสียงปรบมืออย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีครับ
เขามาในบทเพลงตกหลุมรักอีกครั้ง
ใช่แล้ว
ตกหลุมรักใครเหรอคะคุณโอบ
อย่าแซวนะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ตกหลุมรักsasiแล้วก็เป็นแฟนที่มาหา คนแบบเขาเรียกว่าอะไรหาผมมาหาพี่วัชชา
อ๋อ
ในคอนเสิร์ตsasiทุกคนครับผม
จริงหรือเปล่า
จริง จริง
ก็แซว
ครับผม
ตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่งน่ารักมากเพลงนี้เป็นไงบ้างคะที่ได้ทำ
โอ้ยจริงๆแล้วเพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่
ออกมา
ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเองเป็น
ใช่
feeling แบบเหมือนกับวันวันหนึ่งเราอยู่ในช่วงที่เราแบบโสดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เออนึกขึ้นมาได้ว่ามันพอจะมีใครสักคนไหมที่ได้ทำให้เราเกิดความรู้สึกตกหลุมรักได้อีกครั้งหนึ่ง
อย่ามาเที่ยว
ทำไมเรา
ไม่อยากพูดเลยต่อ แล้วเจอหรือยังคนนั้นเจอ
อะไรนะครับ
เจอคนนั้นหรือยัง
เจอแล้วครับsasiทุกคนครับ ครับ
นี่จะได้ไม่ต้องถามแค่นักข่าว
เมื่อกี้เขาก็บอกแล้วว่าเขาอะตกหลุมรักอีกครั้งแล้ววันนี้ใครได้ฟังคอนเสิร์ตแล้วตกหลุมรักโอบอีกครั้งหนึ่งนี้
นี่ถือว่าเป็นการร้องสดกับเพลงนี้เป็นครั้งแรกเลย ใช่นี้เป็นเรื่องงามยามดี
จริงค่ะ
แล้วเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่าเอาตรงนี้ไม่แน่ใจแต่ตรงที่ใกล้ๆเนี่ยคือร้องแบบ
เขาร้องตามได้เลย
ใช่ผมตกใจเหมือนกันนะที่คุณลงมาก็เนี่ยก็คือเพลงเนี่ยที่แต่งมา
เลยเลย เลย
คุณเก่งมากนะคุณทำการบ้านมาดีมาก
เรียกว่าเป็นเพลงใหม่ฝากของเพลงของเราแล้วด้วยนะคะเปิดมา
ใช่แล้ว
ยังยังมีเพลงใหม่เพลงครับ
ครับผม
เป็นเพลงที่เมื่อกี้เราก็เกิดอยู่แล้วด้วย
ใช่
ครับ
เป็นการ featuring กัน
ค่ะอยากใช้คำว่า featuring มันจะไม่ชัดเจนเหรอ
featuring กันด้านการร้อง
ความหมายเพลงค่ะในการร้องร้อง
ครับ
ร้องเพลง
ครับ
เพลงผลงานที่ทำร่วมกันในนี้มีชื่อเพลงว่าอะไรหรือเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
จริงๆแล้วคือเราเนี่ย ถ้าถามว่าชื่อเพลงไหมยังไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่าเป็นการ featuring เพลงประกอบโฆษณา
ใช่
ในการที่ทุกคนได้เห็นครับผม
ใช่ อ่า
แล้วมีอะไรพิเศษมีอะไร challenge นะเพราะว่านี่เรารับภารกิจจากบอสเลยเลยคุณมอบให้ภารกิจเลย
ทุกคนครับวันนี้ผมมี challenge ง่ายๆให้พวกคุณทำนะครับผม
ภารกิจแรก
ปกติเนี่ยเวลาเราพูดเอ่อเวลาแบบเราพูดแบบภาษาอังกฤษบอกเวลาเราทักคนเนี่ยจะพูดว่า I say yes you say no yes
ยูเซ โน
yes
โน
แต่วันนี้เราจะมาอีกหนึ่งรูปแบบ
ยังไงคะ
เราจะ say ว่าแป้งป๋องให้พวกคุณ say ว่าคุมมันอย่างเช่นแป้งป๋อง
โอ้
แป้งป๋อง
แม่ปอง แม่ปอง
พวกคุณเก่งมากภารกิจผมเป็นเท่านี้
โอ้โห น่ารักใช่
ใช่
แต่จะมีโอกาสได้ลองประกอบเพลงไหมไม่รู้ดิ
ครับ อุ้ย
ลองดูไหมนะคะมันจะยากไปไหมคะ
เฮ้ย
คุณผมอยากจะบอกว่าการที่ผมพูดประโยคเปิดของ เอ่อภาพยนตร์โฆษณานี้เนี่ย
ค่ะ
เร็วมากเลยนะ
มันเร็วมาก
เร็วรัวแล้ว
ลิ้นผมพันกัน
ดิฉันเห็นตอนคุณถ่ายคุณทำได้
ไป
เหมือนจะลืมอะไรไปสักอย่างเลย
ไม่จริงแต่อยากให้ทุกคนดูเดี๋ยวให้ทุกคนดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
ได้ได้เดี๋ยวก่อนจะไปดูผมว่าเขาลืมแล้ว
ครับ ครับ
อีกรอบหนึ่งผมว่าเขาลืมแล้ว
อย่าเพิ่งลืมผมรู้ว่าพวกคุณความจำดีมากเพราะว่าพวกคุณกินน้ำมันตับปลาทุกวันนะครับผม แป้งป๋อง แป้งป๋อง สาวแป้งป๋อง โอเคเก่งมาก
คุมมัน
ไอ้หมอ พี่แฟนนี่
เออ
นี่รอพอคนนะครับ
ครับผม
ดีนะคะเป็นการเรียกย้ำเตือนความปังของแป้งสีคุมมันเอง
ครับผม
แป้งป๋องสีคุมมันนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูของจริงกันดีกว่า
ได้เลย
ว่าในภาพยนตร์โฆษณาเนี่ยการ featuring กันของพี่พัชชาแล้วก็โอบนิธิจะออกเป็นยังไงครับพร้อมแล้ว